สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้เรามาพบกันในช่วงโควิด สิบเก้า กันนะครับ เรามาพบกันในรายวิชาการงานอาชีพชั้นป .หก นะครับเรื่องงานช่าง เดี๋ยวเรามาดูคลิป วิดีโองานช่างไปพร้อมๆกันนะครับ
นะคะลูก ช่างที่เราควรรู้ค่ะนั่งตัวตรงค่ะลูก อ่านตามคุณครูเสียงดังนะคะ งานช่างหมายถึง งานที่เกี่ยวข้องกับการสร้างซ่อมแซม บำรุงรักษาหรือดัดแปลงวัสดุหรือเศษวัสดุให้เป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆทำให้เครื่องใช้มีอายุการใช้งานยาวนานขึ้นและช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายภายในบ้านได้อีกด้วย ซึ่งงานช่างทั่วไปที่เราพบเห็นมีหลายประเภทดังนี้ค่ะ เครื่องมือช่างสามัญประจำบ้าน เพื่องานซ่อมพื้นฐานที่ทุกบ้านขาดไม่ได้ค่ะลูกเรามาดูกันค่ะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง อ่า ค้อนใช่ไหมลูกอ่านว่าค้อน ค้อนคือเครื่องมือสำหรับตอกหรือทุบบนวัตถุอื่นสำหรับการใช้งานเช่น การตอกตะปูการจัดชิ้นส่วนให้เข้ารูปการทุบทลายวัตถุค่ะลูก เราใช้ค้อนนะคะ ไขควง ไขควงคืออุปกรณ์ชนิดหนึ่งซึ่งออกแบบมาเพื่อขันสกรูให้แน่น หรือคลายสกรูออกไขควงทั่วไปประกอบด้วยแท่งโลหะส่วนปลายใช้สำหรับยึดกับสกรู ซึ่งมีรูปร่างแตกต่างกันเพื่อให้ใช้ได้กับสกรูชนิดต่างๆ ถ้า สกรูเล็กเราจะใช้ไขควงเล็กถ้าสกรูใหญ่เราจะใช้ไขควงตัวใหญ่ค่ะลูกเปลี่ยนแปลงไปตามขนาดนะคะ อ่านว่าคัตเตอร์ การใช้หรือตัดกรีดกระดาษ การเก็บรักษา มีดใช้เสียบไว้ในที่เก็บมีดส่วนคัตเตอร์ต้องเลื่อนใบมีดเก็บแล้วใส่ซองหรือปลอกให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเด็กเล็กค่ะลูกอันตรายเกิดขึ้นได้ค่ะต้องเก็บเรียบร้อยนะคะ อ่านว่าประแจเลื่อน เราเรียกว่าประแจค่ะลูกประแจคือเครื่องมือสำหรับขันเกลียวน็อต หรือยึดอุปกรณ์ต่างๆมีลักษณะเป็นด้ามยาว ส่วนหัวมีรูปทรงพอดีกับอุปกรณ์เพื่อให้ ใช้สำหรับล็อกอุปกรณ์เช่น น็อตประแจมีรูปร่างและขนาดแตกต่างกันออกไปตามลักษณะการใช้งานกับลูกมีประแจเลื่อนตัวเล็ก ประแจเลื่อนตัวใหญ่สำหรับการใช้งานที่เหมาะสมกับงานนั่นเองค่ะ สว่านไฟฟ้า สว่านไฟฟ้าเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับงานเจาะไม้ เจาะเหล็ก หรือเจาะอลูมิเนียม ทำงานด้วยระบบไฟฟ้า มีลักษณะคล้ายปืน มีสายไฟอยู่ตรงกลางล่าง ด้านล่างของที่จับ ส่วนปลายมีลักษณะเป็นปาก ใช้สำหรับยึดดอกสว่าน ส่วนดอกสว่านนั้นสามารถเปลี่ยนขนาดได้ตามขนาดของรูเจาะค่ะลูก ถ้าเป็นรูเจาะเล็กเราก็ใช้ดอกสว่านเล็ก ถ้ารูเจาะขนาดใหญ่หน่อยเราก็ใช้สว่านขนาดใหญ่ค่ะ ตลับเมตร ตลับเมตรคือเครื่องมือวัดชนิดหนึ่งที่มีสายวัดเก็บอยู่ในตลับอย่างมิดชิด ทำให้สะดวกในการนำติดตัวไปใช้งานได้ตลอดเวลา ตลับเมตรใช้ในการวัดหาระยะ หรือตรวจสอบขนาดของวัสดุค่ะลูกเราดึงสายออกมาแล้วก็วัดระยะได้ค่ะลูก คีมปากจระเข้ เป็นเครื่องมือช่างที่ใช้สำหรับงานตัดโดยเฉพาะ ปากคีมมีลักษณะคล้ายกับปากนกแก้ว ส่วนปลายของปากจะมีลักษณะเป็นคม ตัดโดยหันขวางกับด้ามคม ที่ด้ามจับมี ฉนวน หุ้มเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งาน ใช้สำหรับตัดเหล็ก เส้นลวด คีมชนิดนี้ไม่สามารถจับชิ้นงานได้ค่ะลูก เพราะว่าเราใช้เฉพาะตัดอย่างเดียวค่ะ เทปพันสายไฟค่ะลูก ทุกบ้านต้องมีเหมือนกันนะคะ เทปพลาสติกที่ทำหน้าที่เป็น ฉนวนใช้พันสายไฟบริเวณจุดต่อของสายเพื่อป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร เทปที่ดีควรเป็นฉนวนที่ดี อ่อน เหนียว และกาวของเทปมีความเหนียวคงทน เมื่อพันสายไฟแล้วแนบกับสายได้ดี ซึ่งทางเรามีให้เลือกหลากหลายประเภทการใช้งานค่ะ มาดูวิธีการใช้และดูแลรักษาเครื่องมือช่างกันค่ะนักเรียน วิธีการใช้เครื่องมือช่างมีหลักปฏิบัติดังนี้ค่ะ หนึ่ง ศึกษาวิธีการใช้เครื่องมือก่อนนำไปใช้ สอง ตรวจสอบสภาพ ของเครื่องมือก่อนนำไปใช้งาน ถ้าพบว่าเครื่องมือชำรุดควรนำไปซ่อมแซมก่อน สาม ใช้เครื่องมือให้เหมาะสมกับลักษณะของงาน สี่ ใช้เครื่องมือด้วยความระมัดระวังและไม่เล่นหยอกล้อกัน ขณะใช้เครื่องมือช่างค่ะอันตรายเกิดขึ้นได้ค่ะลูก มาดูการดูแลรักษาเครื่องมือช่างควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ หนึ่ง ทำความสะอาดเครื่องมือหลังการใช้งานทุกครั้ง หากเราใช้อะไรเสร็จเราก็ทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะลูก สอง ถ้าเครื่องมือชำรุดให้ซ่อมแซมก่อนนำไปเก็บ หากซ่อมเสร็จก่อนก่อนจะเก็บเอาไว้ เพื่อการใช้งานสะดวกในครั้งต่อไปค่ะ ข้อที่สาม เครื่องมือที่เป็นโลหะ เช่นกรรไกร มีด เลื่อย ควรทาน้ำมันเพื่อป้องกันสนิมในส่วนที่เป็นโลหะค่ะ สี่ จัดเก็บเครื่องมือให้เข้าที่หรือเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้จากเด็กเล็กๆค่ะลูก ประโยชน์ของงานช่างค่ะลูก หนึ่ง สามารถใช้เครื่องมือช่างต่างๆได้ถูกต้องและเหมาะสมกับงาน สอง สามารถซ่อมแซมและดูแลรักษาของใช้ที่ชำรุดแล้ว ให้นำกลับมาใช้ใหม่ได้ โดยให้ลดค่าใช้จ่ายของครอบครัวและช่วยประหยัดทรัพยากรธรรมชาติอีกด้วย สาม ช่วยฝึกให้รู้จักคิดสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆอยู่เสมอ สี่ ทำให้รู้จักใช้เวลาว่างเกิดประโยชน์และเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง และเราก็จะภูมิใจในตัวเองที่เราได้ช่วยงานผู้ปกครองใช่ไหมคะลูก ช่วยเก็บอุปกรณ์ให้เข้าที่ก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรค่ะ ช่วยเหลือผู้ปกครองดีที่สุดค่ะลูก วันนี้คุณน้องก็มีการบ้านมาฝากลูกๆค่ะ ให้นักเรียนทำใบงาน วาดภาพเครื่องมือที่ใช้ในงานช่างให้มากที่สุด ใบงานชื่อสกุลชั้นเลขที่เรื่องเครื่องมืองานช่าง ทำใบงานในกระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษรายงาน นำฉบับจริงมาส่งครูน้องวันเรียนวันแรกค่ะ เมื่อนักเรียนทำใบงานเสร็จตกแต่งเรียบร้อยสวยงามส่งครูน้องทางไลน์ส่วนตัวเพื่อเช็คความเรียบร้อยอีกครั้งค่ะลูก มาดูตัวอย่างใบงานค่ะลูกชื่อสกุลชั้นเลขที่เรื่องเครื่องมือช่าง เครื่องมือที่ใช้ในงานช่างนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างเทปพันสายไฟวาดรูปเรียบร้อยค่ะลูกครีมปากจระเข้วาดรูปเรียบร้อยตลับเม็ดวาดรูปสวย
เป็นยังไงกันบ้างครับ จบลงไปแล้วกับคลิปงานช่างได้รับสาระการเรียนรู้ดีๆ อย่าลืมเอาสาระการเรียนรู้ดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และช่วยคุณพ่อคุณแม่ซ่อมแซมอุปกรณ์งานช่างในบ้านนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ อย่าซ่อมเองนะครับ ต้องมีผู้ใหญ่คอยกำกับดูแลหรือให้ผู้ใหญ่ช่วยนะครับ หรือให้ผู้ใหญ่ซ่อมเองพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ